ไปพักผ่อนที่เขาใหญ่กันค่ะ วันนี้เรากับครอบครัวมาพักผ่อนกันที่โรงแรม
ค่ะ
pry1 อยู่หน้าปากทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีค่ะสิ่งแรกที่เข้ามาถึงโรงแรมเลยนะคะ
ค่ะ
คือพนักงานต้อนรับดีมากเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นวิวเขาใหญ่จากทุกมุมเลย ห้องพักที่เราเลือกกันนะคะ ก็จะเป็นห้อง type dorm นะคะ พักได้ สี่ถึงห้า คนค่ะ ห้า คนก็จะซื้อแบบเตียงเสริมค่ะและทุกห้องจะมีวิวเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเอง การออกแบบตกแต่งห้องพักใช้วัสดุที่เรียบง่ายนะคะ แต่เขาสามารถจัดโซนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากเลยค่ะซึ่งโรงแรมนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นนักปั่นนะคะ สามารถปั่นจักรยานขึ้นมาจอดในห้องได้เลยนะ เพราะเนื่องจากแถวนี้นะคะ
นะ
จะมีนักปั่นหลายท่านเลยที่เลือกปั่นขึ้นเขาใหญ่ฝั่งด้านนี้นะคะ ทางโรงแรมก็เลยมี facility หลายอย่างเลยที่รองรับนักปั่นแล้วก็ผู้ชื่นชอบกีฬาและธรรมชาติค่ะอย่างเช่นสระว่ายน้ำที่ทางโรงแรมสร้างนะคะ
อย่าง
เขาก็ให้ความยาวมาถึง ห้าสิบ เมตรเลย ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับซ้อมกีฬาเลยค่ะอีกอย่างที่เราชอบเลยนะคะ
อีก
ก็คือด้านหน้าโรงแรมเนี่ยยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่เขาออกแบบ landscape นะคะ ให้มีทางเดินโดยรอบเลย อาจจะมี texture ที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้เราได้แบบใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยค่ะถ้าใครอยากวิ่งลู่ก็มีห้องฟิตเนสเล็กๆนะคะ
หรือ
มาต่อกันที่จุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
คะ
ที่นี่จะมีห้องสมุดด้วยนะคะ ชื่อ Blue Blue in the Wood นะคะ คือแค่ทางเดินไปก็แสงสวยมากแล้วอะ ที่นี่เขาออกแบบมาดีจริงๆค่ะ ห้องสมุดนี้ทุกคนสามารถยืมหนังสืออ่านได้นะคะ มีหนังสือค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็บรรยากาศอะชิลมากเลย อันนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะ ที่เป็น Art and Craft นะคะ ทำเกี่ยวกับคริสต์มาสค่ะ เราชอบที่ห้องสมุดเขาเลือกใช้เป็น bean bag แล้วก็มีชานออกมาอย่างนี้นะคะ คือเรานั่งท่ามกลางธรรมชาติเลยได้ยินเสียงนกไปด้วยขณะอ่านหนังสือ หรือจะมานอนเล่นก็ได้ พอตกเย็นเราไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ทานอาหารที่ห้องอาหารของทางโรงแรมเลยค่ะ มีอาหารค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ international ด้วยค่ะ กินเสร็จก็มาเดินย่อยวนรอบสระน้ำกันอีกรอบค่ะ ช่วงที่เราไปนะคะ จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมก็จะมีการฉายหนังเกี่ยวกับเทศกาลนะคะ อยู่กลางแจ้งเลย คือ enjoy มากเว้ย แล้วก็อากาศเย็นด้วย เช้ามาเราก็ตื่นเช้าเลย หกโมงมาปั่นจักรยานกันค่ะ ที่นี่เขามีโตเกียวไบค์นะคะ เป็นยี่ห้อดังมากๆเลย แล้วก็ราคาสูงด้วย คืออยากลองมานานมากตื่นเช้ามาจองจักรยานปั่นกับน้องคนแรกเลยค่ะนอกจากทางเดินรอบสระน้ำนะคะ
แหละ ค่ะ
ก็ยังมีทางถนนนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาจักรยานมาปั่นได้ หรือจะมาเดินเล่นมาวิ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเห็นหลายคนเขาตื่นมาเพื่อมาวิ่งกันตอนเช้า แล้วก็ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ
เช้า
ถ้าใครเป็นสายแคมป์ก็มาเช่าที่นี่ได้นะ เขามีห้องน้ำมีอะไรให้บริการครบครันเลยค่ะ
และนี่คือสิ่งที่เป็นอีกจุดไฮไลท์เหมือนกันค่ะ มีจุดไฮไลท์เยอะมากนะคะ ก็คือทางลาดที่ปั่นขึ้นไปยังห้องพักได้ค่ะ
คือที่เนี่ยไม่มีลิฟต์นะคะ ดังนั้นเราว่าทางลาดคือตอบโจทย์มากเลย คนที่ใช้วีลแชร์หรือว่าแม่บ้านเข็น service ก็ขึ้นได้โรงแรมที่เราชอบการออกแบบมากๆเลยค่ะ
เป็น
แล้วก็วิวธรรมชาติของเขาอะมีความเป็นป่าอยู่สูงมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนมานั่งนะจะได้ยินเสียงนกร้องนะคะตลอดเวลาเลยนี้เราพามาดูตรงแถวเอ่อใกล้ๆห้องครัวห้องอาหารนะคะ
อันนี้
เขามีปลูกผักไว้ใช้ใน
ส่วนครัวส่วนร้านอาหารด้วยค่ะ เรามากินข้าวเช้ากันค่ะ อันนี้ก็รวมอยู่ในโปรแกรมราคาห้องพักแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวต้มอ่า American breakfast อาหารไทยสลัด แล้วก็ขนมปังน้ำต่างๆนะคะ ผลไม้ด้วย ก็ค่อนข้างหลากหลายดีนะคะ เราทำกิจกรรมของในที่พักตั้งแต่เช็คอินยันเช็คเอาท์เลยนะคะ ก่อนเดินทางกลับบ้านเราก็มาแวะเติมกาแฟกันที่คาเฟ่ของทางโรงแรมอีกนิดนึงค่ะ ร้านชื่อว่าเนินหอมคาเฟ่นะคะ อยู่ปากทางเข้าโรงแรมเลย บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มาปั่นจักรยานขึ้นเขาใหญ่มากเลยค่ะ มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ โซนที่นั่งเขาก็ค่อนข้างเยอะเลย ใครจะมาเที่ยวเขาใหญ่ลองแวะมาฝั่งปราจีนบ้างนะ เราว่าผ่อนคลายสงบมากๆค่ะ